โอ้ยลงมาอีกแล้วคูณสามแล้วนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้โหซุปเปอร์เลยครับ super win ไหม เออ เอาดิ super win ไปนะครับโอ้ย กราบสวัสดีด้วยกันละกันนะครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับปาร์ตี้น้ำชานะครับต้องบอกว่าเกมนี้นะครับต้องบอกว่า เพื่อนๆนะครับ อยากดูว่า ถ้าเอาเงินมา สองพัน น่ะนะครับ สองพัน น่ะซื้อ free spin เลยมันจะเป็นยังไงวันนี้ อี พี นี้นะครับผมจะมาเล่นให้ดูนะครับกับเกมนี้นะครับนะ free spin นะครับเครดิตผมเอาเข้ามาอยู่ที่เอ่อผมเล่นค้างไว้น่าจะสอง สองพันหกเออเนี่ยสองพันหก นะครับผมจะซื้อไม้เดียวนะครับนะผมจะซื้อไม้เดียวเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปปรับค่าตัวนี้ก่อนนะครับอ่า สองพัน สองพันสี่ สามพันไม่ถึงอ่ะอ่ะสามพันสี่ เฮ้ย สองพันสี่นะครับนะตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้ซื้อ free spin สองพันสี่แต่ผมมี อยู่เงินอยู่สองพันหกนะครับสองพันหก นะครับ อ่าผมจะให้มันเหลือสักสองพันสี่เดี๋ยวผมจะหมุนเอาแบบ เขาเรียกว่าไงวะ หมุนให้มันอ่าให้มันรวนนิดนึง หมุนสักกี่รอบดี อ่าอุ้ยไอ้ห่าเกือบได้มานะครับ หมุนสักห้ารอบนะครับหมุนสักห้ารอบนะครับกดไปสักห้ารอบนะ รอบที่สี่ละโอ้โหเฮียทีอย่างนี้ได้ โอเค รอบที่ห้าโอ้โหได้อีกแล้วนะครับห้ารอบนะครับ เพราะว่ารอบผมจะซื้อนะครับ free spin นะครับแค่ไม้เดียวนะไม้เดียวเลยกดแม่งซื้อเลย ไม้เดียวจบ ได้ก็ออก ไม่ได้ก็ถือว่า นะ วัดดวงไป รึบ รึบไปนะครับ โอเค นะครับ สองพันสี่ร้อยบาท ฟิตอะไรวะไม่ถึงสิบรอบเหรอ แปดรอบเหรอวะ รอบหนึ่งรึบโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่คืออะไรวะโอ้โห โอ้โหได้ดาว คุณชนะบวกอีกสี่เหรอ บวกอีกสี่เป็นสิบรอบเหรอ อะไรวะแค่นะครับสิบรอบเหลือเก้ารอบนะครับด้านล่างนะครับบอกแล้ว โอ้โห ร้อยกว่าสองร้อยเมื่อกี้ร้อยกว่าบาท อ๋อตัวนี้มันจะค้างไว้นะคูณสอง โอ้ยเฮียจะถึงสองพันไหมเนี่ยดู ภาวนานะครับ สามร้อยกว่าบาทนะครับ อืม โอ้ยวินครับนะวินนะครับ วินมาแล้วนะวินมาแล้ว เออวินมาแล้ว เอาดิ ห้าร้อยกว่า มาดูว่า จะขาดทุนหรือว่าจะได้กำไรนะครับ โอ้โหเก้าร้อยกว่าบาทเหลือกี่กี่รอบนะห้ารอบนะครับเหลืออีกห้ารอบนะ อือสวยสวย สวยครับสวยมาเลย มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะซื้อรอบนี้รอบเดียวนะไม้เดียวนะครับ อุ้ยหนึ่งพัน ปึ๊บอุ้ยรอบใหม่แล้ว โอ้โอ้โห เกิน เกินนะครับเกินชัวร์เหลืออีกกี่รอบวันอีกสามรอบนะครับ เหลืออีกสามรอบนะครับ หมุนไป ล็อกอีกอุ้ยลงมาอีกแล้วคูณสามแล้วนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้โหซุปเปอร์เลยครับ super win ไหม เออ เอาดิ super win ไปนะครับโอ้ย super win ไปนะครับโอ้ยแค่กว่ามาอีกสองรอบเร็วปุ๊บปุ๊บอุ้ยได้ดาวมาแล้ว อืม ดาววะ โอ้ย หยุดโอ้ยได้ดาว โอ้โห โอ้โหแม่ง แจกหนักจัดจริงไอ้สัตว์ ผมเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับผมเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับโอ้โห เอาดิ เอาดิผมเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับรอบสุดท้ายตอนนี้หกพันกว่าบาทแล้ว อือน่าจะหมดรอบนี้แล้วนะครับนะซุปเปอร์นะครับ โอ้ย ผมขอกดเลยนะครับปึ๊บสองพันสามเออ อีกรอบหนึ่งเหรอ โอ้โห โอ้โหได้จะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะแล้วสบายนะกู โอ้โห นี่ครับผมโอ้โห ซื้อ free spin นะครับนะโอ้โหในสิบได้ครั้งแรกได้ได้แปดแล้วก็ไปบวกอีกสี่อ่ะผมก็ไม่รู้ยังไงนะครับได้มาหนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสี่บาทโอ้โหกำไรจริงๆนะโอ้โหกำไรแม็กเจ็ดพันกว่า โห โอเคนะครับนะ เจ็ดพันกว่าบาท อืม พอนะครับ พอได้มานะครับ เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้เนี่ย รวมด้านล่างแล้วนะครับ อันนี้น่าจะ มันอะไรวะ อ๋อ มัน มันเพิ่มเครดิตตรงนี้ใช่ไหม อ่า โอเค คือพูดง่ายๆนะครับ นี่ไง อุ๊ย สาดเอ้ย เผลอกด คือได้มาหนึ่งหมื่น เหลือหนึ่งหมื่นสี่ร้อยกว่าบาท ก็เท่ากับนะครับ กำไรมาอยู่เจ็ดพันหก เจ็ดพันหกนะครับ น่าจะเจ็ดพันหก เจ็ดพันเจ็ด เออ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ คือซื้อรอบเดียวนะครับ ลงทุนเลยนะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่ขอเข้ามานะครับนะ ดูแล้วนะครับนะ อยากตามก็มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างกันละกันนะครับนะ โอเค ฝากกดแชร์กด subscribe ด้วยกันละกันครับ เล่นง่ายที่ไหนนะครับนะ แค่เอาเงินมาลงปุ๊บซื้อฟรีซื้อ free spin เลยนะครับ แต่หมุนไปก่อนห้ารอบนะครับ step ผมนะ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องฝากด้วยกันละกันนะครับนะ ขอบคุณด้วยนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์กด subscribe ด้วยกันละกันนะครับ มีอะไรสอบถามผมได้นะครับนะอยากเล่นอะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สอบถามอยากเล่นเกมเหมือนผมโอเคนะครับ หาเงินง่ายๆนะครับ ในช่วงนี้โอเคดูแลกันด้วยนะ สุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ